เพราะการบริหารจัดการจราจรและความปลอดภัยของคนเมือง เป็นภารกิจสำคัญยิ่งของกรุงเทพมหานครเสมอมา จึงมุ่งมั่นนำนวัตกรรมทันสมัยมาพัฒนาและเพิ่มศักยภาพการปฏิบัติงาน ซึ่งล้วนตอบโจทย์สำคัญ และเป็นแรงขับเคลื่อนให้กรุงเทพก้าวสู่การเป็นสมาร์ทซิตี้ กรุงเทพมหานคร โดยสำนักการจราจรและขนส่ง จึงยกระดับศูนย์ควบคุมระบบจราจร สู่ศูนย์ระบบเทคโนโลยีจราจรกรุงเทพมหานคร เพื่อรองรับนวัตกรรมใหม่ระบบ Cloud Computing เพื่อจัดเก็บข้อมูลขนาดใหญ่ เพื่อเพิ่มศักยภาพเป็นศูนย์ข้อมูลด้านจราจร Data Center ของกรุงเทพมหานคร พร้อมติดตั้งกล้อง ซี ซี ที วี หนึ่งในมาตรการพื้นฐานที่ช่วยสนับสนุนการวางแผนบริหารพื้นที่ และลดความเสี่ยงในการเกิดอุบัติเหตุ ปัจจุบันมีทั้งสิ้น หกหมื่นสองพันเจ็ดสิบหก กล้อง โดยมีศูนย์ควบคุมบริหารจัดการอยู่ที่ศาลาว่าการกรุงเทพมหานครเสาชิงช้า ทำหน้าที่ควบคุม สั่งการ กำกับดูแลระบบกล้อง ซี ซี ที วี และเชื่อมโยงสัญญาณภาพไปยัง ห้าสิบ สำนักงานเขต รวมทั้งหน่วยงานราชการภายนอก เพื่อภารกิจด้านความมั่นคง เช่น ตำรวจทหารกว่า สามสิบ หน่วยงาน ปัจจุบันยังนำกล้อง ซี ซี ที วี มาใช้ในภารกิจพิเศษ ร่วมฟันฝ่าวิกฤตโควิด สิบเก้า ด้วยการอำนวยความสะดวกและให้ใช้ภาพจากกล้อง ซี ซี ที วี เชื่อมโยงสัญญาณภาพไปยังศูนย์บริหารสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า สบค โรงพยาบาลรามาธิบดีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และสำนักงานการวิจัยแห่งชาติ เพื่อนำไปวิเคราะห์และบริหารสถานการณ์ การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ให้มีความถูกต้อง แม่นยำ และทันสถานการณ์มากยิ่งขึ้น กรุงเทพมหานคร พร้อมก้าวสู่การเป็น สมาร์ทซิตี้ และรองรับนโยบาย Bangkok Safe Society สังคมปลอดภัย กรุงเทพปลอดอาชญากรรม และบรรลุสู่การเป็นกรุงเทพมหานครแห่งเอเชีย Bangkok Vibrant of Asia เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีของคนกรุงเทพ